เอาพี่วิว
สำหรับที่ The Decorum ครับชั้นล่างก็จะเป็นเสื้อผ้าเนอะแล้วก็มีรองเท้าบางตัวครับ อย่างเช่นสโลเวียนะครับ แต่ว่าจริงๆรองเท้าทั้งหมดจะอยู่ชั้นบนเนาะซึ่งวันนี้เราพามาดูตัว Fugashin นะครับ เดินกันตามกันมาได้เลยเนาะฝั่งนู้นก็เป็นคาซาโดซาโต้เนาะ มา ก็สำหรับร้านรองเท้าครับที่เป็น shoe room นะของ The Decorum ครับจะอยู่ชั้นสองนะก็จริงๆก็เดินขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยแหละครับแล้วก็ตัว shoe room จะขายรองเท้าอยู่โซนนี้นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกับรองเท้าแบรนด์เดียวนะครับนั่นคือ Fugashin นะครับเนื่องจากว่า Fugashin เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ราคาค่อนข้างโอเคมากๆเลยต่ำหมื่นนะครับแล้วก็ได้โครงสร้างแบบ Goodyear Welted ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวพามาดูกับ รองเท้าคู่แรกแล้วกันของใครหลายๆคนนะถ้าผมแนะนำก็จะมีอยู่หลายๆแบรนด์ครับหนึ่งในนี้ที่อยากจะแนะนำก็คือ Fugashin นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น lace up นะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นโลเฟอร์ซึ่งคนที่แนะนำผมได้ดีน่าเป็นท่านนี้ครับ
สวัสดีครับ
มาพี่โอจริงๆ Fugashin เนี่ยต้องเรียนทุกท่านก่อนครับว่าวางขายที่ The Decorum มาประมาณสามปีครึ่งได้แล้ว
ใช่ใช่ครับประมาณสามปีขึ้นถึงสี่ปีอะครับโดยประมาณ
มีการ develop last ด้วย
ใช่ อันนี้จริงๆถือว่าเป็นน่าจะเป็น last ที่สามแล้วนะครับ คือเป็น
โอ้
last แรกก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น last ของ Fortingall ที่ออกมาก่อนหน้านั้นประมาณสักสองปีอะครับ
อืม
ส่วนปีที่แล้วเราก็ทำการ develop เปลี่ยน last เป็น last ใหม่มา อันนี้เราให้ทาง last maker ที่อังกฤษ develop พัฒนาให้ คือเราก็จะรวบรวมข้อมูลตอนที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านมาลองนำไปพัฒนาเพื่อให้รองเท้ามีคุณภาพ แล้วก็ผู้สวมใส่ใส่สบาย แล้วก็มี shape ที่สวยมากขึ้น
ซึ่งถือน่าจะเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยเลยป่ะครับพี่ที่แบบพัฒนา last แบบนี้ในราคาที่ต่ำหมื่น
ใช่ จริงๆก็เราไม่ได้ผลิตเพื่อมาให้เป็นรองเท้าคู่หนึ่งออกมาแล้วขายอย่างเดียวเราก็จะดู feedback จากลูกค้าหลาย ๆ ท่านด้วยครับว่ามีปัญหาตรงไหนเราเข้าใจครับว่ามันไม่สามารถทำให้ perfect ได้ทุกคนแต่ว่าก็จะพยายามทำให้รองเท้ารู้สึกคุ้มค่ามากที่สุดอะ
ซึ่งตัวโลเฟอร์กับ lace up เนี่ยก็จะใช้หนังที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วอย่างที่ผมรู้คือ calfskin เนี่ยจะใช้หนังโลงฟอกจากฝรั่งเศสคืออาโนเน่
ใช่ครับ
ส่วน suede เนี่ยก็จะเป็นชาวเอฟสแตซึ่งมาจากประเทศอังกฤษ
ใช่ ใช่ครับ
ความเจ๋งของ suede ที่นี่คือนิ่มมาก
ใช่ส่วนสีดำเราใช้ของ Bellhammer จากเยอรมันครับ
อ๋อเยอรมันเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละตัวดีกว่าซึ่งราคาครับค่อนข้างดีหมดเลยยกตัวอย่างเช่นโลเฟอร์ครับก็จะเริ่มอยู่ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทส่วน lace up ก็จะอยู่ เก้าพัน แปดร้อยห้าสิบ
ก็พันแปดร้อยห้าสิบ
ซึ่งถือว่าต่ำหมื่นแล้วก็ได้คุณภาพดี เพราะว่าเป็น Goodyear Welted ทั้งหมด
ใช่ ใช่จริงรุ่นที่ขายดีนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Marten ที่เป็น Penny Loafer ครับ โดยเฉพาะสีดำรุ่นนี้จะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงอะครับ
ตัวสีดำเนาะ
ตัว Penny เราก็ develop last มาให้ช่วงตรงเนี้ยกระชับมากขึ้น แล้วก็ตรง heel อะแคบลงนิดนึงเพื่อโอบกระชับเท้าผู้สวมใส่ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งตัว Penny Loafer หรือตัวนี้ก็จะมีทั้งตัวที่เป็น calfskin สีดำ สีน้ำตาลฝั่งนู้น แล้วก็จะมี suede ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ซึ่งตัว Tassel Loafer ก็เหมือนกันก็จะมีทั้ง สาม แบบสีดำ สี suede แล้วก็สีน้ำตาล ก็แนะนำตามความเหมาะสมว่าชอบแบบมีพู่หรือชอบแบบที่มีหน้ากากคาด
ใช่
แบบ Penny Loafer เนาะ
ครับใช่
รุ่นที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นตัวที่เป็นหน้ากาก
ตัว Marten ใช่
ต่อมาครับที่เป็น lace up ละกัน lace up นี่มีอะไรที่อยากแนะนำบ้างไหมพี่
ถ้าตัว Lace Up จะเป็นออกฟอร์ดเนี่ยนะครับ ก็เป็นรุ่นที่
ซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ครับที่หลาย ๆ ท่านนำไปใช้งานได้ค่อนข้างง่าย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ่าวใช้ในงานราชการ หรือว่าใส่ทำงานในโอกาสทั่วไปอะใช่
จริงๆก็ถือว่าเป็นของที่คุ้มค่ามากๆ ส่วนตัวและแอบชอบเพราะว่าแบบทรงช่วงเอวเขาค่อนข้างสวยนะนอกจากนั้นเรายังมีตัวที่เป็นแบบ double monk strap แล้วก็มี lazy man ด้วย
ใช่ ครับ
ก็คือมีครบๆไปเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือ lazy man ที่แบบเป็นแบบใหม่ซึ่ง
เป็นตัวใหม่ที่ไม่มี lace
ก็คือข้างหน้าไม่มี
ก็จะดูใช่ครับ
lace แล้ว ข้อหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ของตัว Fugashin ก็คือว่าเขาค่อนข้างเก็บรายละเอียดดีเนาะรวมถึงลาย stitching ทั้งหลายนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นเล็บของตัวรองเท้านะเขาให้มาเกือบทุกรุ่นเลย อันนี้ถือว่าแบบให้มาค่อนข้างแบบเต็ม ๆ เลยทีเดียว วันนี้มานั่งคุยกับพี่โอเลยก็คือเรื่อง เอส พี ไอ หรือ Stitch per inch
ครับ
ซึ่งน้อยคนครับที่จะมีโอกาสได้มานั่งวัด ซึ่งวันนี้จริงๆเรามานั่งวัดกัน สอง คนเนาะ
ครับผม
นั่งวัดเทียบหลาย ๆ แบรนด์ที่อยู่ที่นี่ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าง Fugashin เนี่ยตะกี้เราเพิ่งวัดกันเองก็คือ เอส พี ไอ อยู่ที่ประมาณ
อยู่ที่ประมาณเจ็ด
เจ็ด ฝีเข็มเนี่ยถือว่าแบบเกิน average มาแล้วครับ average ปกติจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เจ็ด เนี่ยถือว่าแข็งแรงขึ้น แบรนด์ดัง ๆ หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็อาจจะ up ขึ้นไปเป็น แปด
ใช่
หรือ เก้า ถ้าไม่ใช่แบรนด์ที่แบบ handmade จริง ๆ ที่น่าจะ up ขึ้นไปถึง สิบสอง อันนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงมาก ๆ แล้วนะครับ สำหรับ Fugashin ครับยังมีอีกรุ่นนึงครับที่แพงที่สุดในร้านนะครับ นั่นก็คือตัวนี้คือ Derby นะครับ เป็น pie crust แล้วก็มี skin stitch อยู่ด้านบนด้วยนะครับ แบบนี้เนาะซึ่งตัวเนี้ยจะอยู่ที่ราคา หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ก็เป็นทรงที่sleek มาก ๆ เลยนะครับ สามารถใส่ได้กับสูทก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเคยบอกไปก็คือตัวผมเองครับชอบ suede เนาะที่เนี่ยมีรองเท้าหนัง suede ที่มี lining ด้วยนะครับ อันนี้มี lining ข้างในนะ แต่ว่ามีความนิ่มที่แบบสูงมากๆ ทั้งๆที่มี lining อันนี้คือข้อดีมากๆของรองเท้าของ Fugashin นะครับ พร้อมกับ bevel waist เนาะเดี๋ยวดูแค่ในกล้องก็รู้แล้วครับว่ามันมีโค้งนิดๆอยู่ตรงกลางฝ่าเท้าแบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรายละเอียดที่ปกติรองเท้าทั่วๆไปไม่ค่อยให้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดที่พิเศษมากๆอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่โอเข้ามาแนะนำคู่ที่พี่โอชอบแล้วกัน
ส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบใส่ penny loafer นะครับ ก็นอกจาก penny สีดำน้ำตาลแล้วที่ใส่เป็นทางการค่อนข้างง่าย
ครับ
รุ่นหนึ่งที่ผมชอบจริงๆก็จะเป็นตัว penny loafer ที่เป็นตัวหนังกลับ suede นะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้แทบจะทุกโอกาสเลยครับที่
ขาสั้นก็ได้
ขาสั้นได้กางเกงยีนได้ผ้าชิโน่ดีๆสักตัวก็ได้อะครับ
อืมอืมอืมซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีแวมที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ อันนี้มีข้อดีคือมันสามารถเกาะเท้าได้ดีนะ
ใช่ จะค่อนข้าง break in ง่ายกว่าพวกหนัง
อืมอืมอืม
calf ทั่วไปนิดนึงต่อให้ช่วงเนี้ยมันแน่นหรือกดกระชับมากครับระยะที่ใส่ไปสักพักแล้วครับมันมีโอกาสที่จะขยายเยอะกว่าพวกหนัง calf ทั่วไปค่อนข้างเยอะ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คืออันเนี้ยเป็น Goodyear Welted เนาะอยู่ได้นานๆ
ใช่ ก็แค่ดูแลชิ้นส่วนหนังด้านบนให้ดีครับ ฉีดสเปรย์หนังกลับทำความสะอาดใช้แปรงปัดฝุ่นออก
แล้วก็ฉีดสเปรย์เที่ยวบำรุงผิวหนัง suede อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้นะครับ
ก็ อ่าใช่
ข้อดีของที่นี่คือเป็น suede ที่นิ่มมากๆ และยังมี lining อยู่ lining เนี่ยทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยอยู่กับเราได้นานขึ้น
อืม
การมี lining เนี่ยเวลาใส่ไปเรื่อยๆแล้ว lining ด้านในขาดเรายังสามารถปะได้เนาะถ้าเป็น unlined แล้วใส่ไปเรื่อยๆจน upper มันขาดมันแก้ไม่ได้แล้ว
มันทำอะไรไม่ได้
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกสองตัวที่ผมคิดว่าน่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหาโลเฟอร์อยู่นะครับ suede ทั้งสองตัวเลยนิ่มทั้งคู่ นอกจากนั้นแล้วครับที่ร้านยังมีบริการเสริมแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ที่ให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านครับที่ซื้อรองเท้าไปได้สามารถติด Half Sole Toe Plate ได้ซึ่ง Half Sole Toe Plate เนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างพี่
สามารถติด half sole กับ toe plate กับทางร้านเราได้นะครับตัว
ครับ
half sole ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท toe plate ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
ติดทั้งคู่ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท
ใช่หรือสามารถติดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่า
อืมแล้วแต่เลือก
ความเป็นจริงแล้วก็อยากให้ลองใช้พื้นหนังเพียวๆไปก่อนก็ได้นะครับ
อืมสัก
แล้วถ้าไม่ชอบจริงๆก็ค่อยนำมาติดทีหลังได้เหมือนกัน
เราใช้ไปห้าถึงหกครั้งครับแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบเอ้ยพื้นหนังที่เป็นแค่พื้นหนังอย่างเดียวแล้วแล้ว feeling ยังไม่ค่อยชอบเนี่ยก็ค่อยเอามาติด half sole ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับระยะเวลาในการรอติด half sole toe plate ก็จะประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ
อืมเฮ้ยถือว่าเร็ว
เร็วๆครับ
เร็วมากเร็วมาก
ใช่
บริการส่งเลยไหมครับคือสมมุติว่าผมมาซื้อที่ร้านผมให้ติด half sole toe plate
จะมีส่งเป็น Messenger ก็ได้ครับแล้วก็หรือว่าเป็น อี เอ็ม เอส ก็ได้ครับก็
ก็ชาร์จชาร์จปลายทางไป
ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเคก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามารับด้วยตัวเองก็ได้ครับก็ฝากให้ทางร้านส่งไปให้ก็คิดตังปลายทางอันนี้ก็ถือเป็นบริการที่ดี
ใช่
สำหรับใครก็ตามที่อยากมาลอง Fugashin ครับซึ่งราคาดีมากนะจริงๆโลเฟอร์ในราคา เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่าคุ้มแล้วก็ติด Half Sole Toe Plate ที่นี่ได้ด้วยแล้วก็ last ก็เป็น last ที่ fitting กับเท้าคนไทยได้ดีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ชอบยังมีอีกบานเลยตรงนี้ อันนี้มีอะไรบ้างนี่วะพี่พี่โอแบบแนะนำเร็วๆอ่ะมี
จะมีเป็น Alden ครับ
อ่านี้ Alden
แล้วก็ Crockett and Jones มีสองฝั่งแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโลเฟอร์หลักๆจะเป็นด้านนี้
อันนี้ก็จะเป็นโลเฟอร์ อ่ะผมใส่มา
ทางร้านเราก็จะไม่มี structure ตรงส้นนะครับ ก็ง่ายต่อการพกพาไปเดินทางไปต่างประเทศหรือเที่ยวที่ไหนก็ได้ครับ
อืมอืมอืม
นำสองข้างเข้าด้วยกันแล้วก็ใส่ถุง shoe bag ที่เขาให้มาก็ไปได้เลยอะครับ
ถือเป็นที่ที่ครบครับ อยากดูรองเท้าประมาณไหนมีที่นี่หมด ขอบคุณมากสำหรับวันนี้พี่โอ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ผมอยู่กับพี่เทมครับ ซึ่งจริงๆพี่เทมเป็นคนที่ใส่
อัดอัดแล้วเหรอเนี่ย
พี่เทมเป็นคนที่ใส่ Fugashin บ่อยมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นรองเท้าที่แบบชอบที่สุด อยากรู้ครับว่าทำไมถึงชอบ Fugashin เป็นพิเศษพี่
จริงๆ ตอนแรกอะคิดว่ามันก็เป็นรองเท้าแบบตัวเริ่มต้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าพอใส่ไปแล้วหนังมันมันนุ่มกว่าที่ที่คิด ผมใส่ทุกวัน ใส่รองเท้าหนังทุกวัน ก็เลยค่อนข้างคิดว่ามันเป็น reasonable price ใช่
ได้ด้วยราคาที่ประมาณนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถือว่าเกินคุ้ม
จากปากคนที่ใช้มา
สองปีแล้วครับ ซื้อมาสองคู่แล้ว
เฮ้ย
<laughs>
ประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งโอเค Fugashin เป็นแบรนด์หนึ่งครับที่คุ้มค่าที่สุดละกันนะตอนนี้เนาะอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ เอาไว้ consider ละกัน
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ